มาอยู่ซอยเขาสุดหัวมึงไม่กินน้ำเขา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ค่ายลูกเสือเนตรนารี
ใส่ครับใส่
วันที่2นะคะ วันนี้
มึงจะไปยืนไก่ของเขาหลาย
อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เย็นลงกว่าเมื่อวานอีก เราจะพามาดู ว่าเด็กๆทำ อะไรกินในตอนเช้ากันนะคะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มที่ กลุ่มของ น้องเต้ยมาดูกลุ่มของน้องเต้ยนะคะ
เตย เก็บทั้งเทิงแล้วเตยที่มึงแสบไป
ซิมลอยรอบหลวงผู้ขาบ่ได้ปรุงไม่ยังคือว่า
พวกกูหาพิษยาง
เขาจะบอกซิมดูปานนั้นคือสีใส่เบิดลวด
เต้ยทำอะไรกินลูก
ก็ทำข้าวต้มนะคะ
ข้าวต้มอ๋ออันนี้เป็นพ่อครัวของเรานะคะ
เสียงใหญ่ก็ผู้เฒ่านี่ เสียงใหญ่ก็ผู้เฒ่านี่
อันนี้ผัดอันนี้ก็ผัดทำข้าวต้มเหรอคะเนี่ย
ค่ะเพราะว่าหมูมันเน่าค่ะแล้วก็เอามาเจียว
อ๋อ
ว่าคือผู้ไทยผู้ทำครับ
ฮะ
มามารสเด็ด
มาม่ารสเด็ด โอ้เดี๋ยวไปถ่ายนะคะ อ๋อ
เดี๋ยวมันสุกก่อนมาใส่
อันนี้เราต้องมาอร่อยไหมลูก
โอ้อร่อยค่ะ
อร่อยโอ้ยกนิ้วโป้งให้เลยแสดงว่าอร่อย มาม่าอร่อยไหมลูก บุ้ย เอา อันนี้กินอะไรกันลูก หมู จิ้มแจ่ว
ครับ
อร่อยไหมคะ เต็ม10ให้เท่าไหร่
ใส่นี่นะ
อร่อยครับ
100อุ้ยเสียบค่ะ
มันเตียงมันมาจะกินตอนเที่ยง มันมาหมูย่อหลายแล้ว
อันนี้ก็เป็นนักเรียนม.3 ของเรานะคะเป็นไงบ้างคะอากาศ
สวัสดีครับคุณครูครับวันนี้การทำข้าวต้มนะครับนี่ดูข้าวต้ม
สวัสดีค่ะ ข้าวต้มเหรอคะอ๋อ
ข้าวต้มน่าอร่อยไหมครับเนี่ย ได้ชิมสิครับ
มีสูตรพิเศษยังไงบ้างคะ
เอาผงชูนี่ครับรสดีหนึ่งห่อครับผงชูรสหนึ่งห่อครับไม่มีสัดส่วนอะไรครับ
อ๋อ
หมดค่ะ
ใส่หมดเลยลงไปเลยนะครับ
หมดเลย
เท่เบิ่งเตยเท่เบิ่งเลยหมดค่ะ
แล้วก็ เกลืออีกหนึ่งซองซอนครับ
อ๋อ
สรุปว่าอร่อยครับพี่โฟเสร็จแล้วมาผสมเลยนะครับ ชิมมาครับเต้ยครับ
เดี๋ยวจะหาว่าขี้โมต้องมาชิมเอาค่ะ
โอเค
เอาเมาหัวสักนี่คือเอกลักษณ์ของแกงนางฟ้า ถ้าแป้งอกโลเขาตั้งแต่หน้าเลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือแล่ดำคากแน่เลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือแล่ดำคากแน่
เราก็ชมไปแล้วหลายกองนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกองทางนี้ด้วยนะคะว่าทำอะไรกินกันนะคะ กองนี้หมูนี้ทำอะไรคะนี่
อันนี้เห็ดเหล็กครับ
ฮะ
อ่านเมนูแม่ออกครับ
คิดเมนูไม่ออกคิดชื่อไม่ออกเหรอลูก
คุณครับเจ้าของเมนู
คั่วไข่ใส่แครอทไหมอะครูตั้งชื่อให้
ดีอยู่ครับ
เออ
จนกระทั่งใหม่แล้วครับ
อันนี้ทอดหมูเหรอลูก อันนี้หมูได้หมักไหมคะ
หมักครับ
หมักใส่อะไรบ้าง
ใส่ ซอสใส่ รสดีใส่กระเทียมครับ
อ๋อ
ขอบคุณท่านครูคมสันนะครับ
ตอนนี้เรารอเปิดกองนะคะ ในตอนเช้าเนาะก่อนที่แบบจะปล่อยนักเรียนแยกย้ายไปเข้าฐานความรู้แล้วก็ฐานผจญภัยนะคะวันนี้
ว่าอยู่ว่าทำไมมันลืม
เราจะสอนเรื่องเงื่อนแล้วก็จะมีฐานผจญภัยว่าคอมมานโดคู่รถถังประจันบานอะไรประมาณนี้นะคะ
กูอยู่ตรง รู้จักเรื่องกระตุกบ่
กระตุกหยัง
กระตุกอะไรแค่นึงเสื้อกูนั่นแหละถืออยู่แล้ว
ก่อนไก่
เห็น
อันนี้จะจบด้วยงานตะกรุดเบ็ดเหรอลูก
ครับผม
เอาเฮ็ดไหมคะ
ก็เฮ็ดอันนี้กูผมก็บอกกันอยู่
เฮ็ดไหมลูก
เฮ็ดแม่เฮ็ดเป็น
เดี๋ยวคุณจะบอกก่อนปึ๊บ สมมติว่าเรา อันนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมลูกพอเราเกี้ยวมาทีนี้เอาเกี้ยวมาเส้นยาวๆนี่ เอามาสอดทางนี้แบบนี้สอดไขว้ไปมันจะไขว้กันไงลูกสอดไขว้ไป ดึงแบบนี้
แล้วก็ตรงหลัง
เห็นไหม
เป็นไง
เสร็จ
เรือไป
ทำอย่างนี้มันจะแน่นเลย แค่นั้น แล้วค่อยจบด้วยตะกรุดเบ็ดอีก
ต้องแก้ว่าแบบ
คุณมัดอันนี้ได้ไหม ตะกรุดเบ็ด
นี่เส้นหรอ
แล้วกัน อันนี้
เอาบ่ตัดออก
ตัดเฮ็ดหยังเสือกโอ้ย พวกอันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนการผูกเงื่อนกันนะคะ ซึ่งเงื่อนแรกก็แบบ ง่ายๆนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือใช้ในการต่อเชือกนะคะ นั่นก็คือเงื่อนพีรอดนะคะ ง่ายมากนะคะ เรานำไปเชือก2ด้านสมมติว่าเรามีเชือกสั้นๆนะคะ เราอยากจะต่อเชือก นำเชือกด้านขวานะคะ ทับ ด้านซ้าย แล้วก็อ้อมขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นปลายที่เคยอยู่ขวาจะมาอยู่ซ้าย ใช้ปลายตัวนี้นะคะ ทับ เส้นทางซ้ายทับขวาแล้วขึ้นมามันง่ายๆค่ะ ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวานะคะ หรือจะซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราทำถูกนะคะ เงื่อนเขาจะออกมาลักษณะนี้นะคะ คือจะสามารถเลื่อนขยับแบบนี้ได้นะคะ แต่เราดูนะคะ ถ้าสมมติว่าเราต่อเชือกจริงๆเนี่ย แน่นมากนะคะ ไม่มีทางหลุดนะคะ
ต่อไปให้รอดจากคืน อ้าวโอ้ยพอดีฝนตก ต่อไป
เอาคนต่อไปคนต่อไปเอาหน้าลงก็ได้แล้ว ระวังไม้จิ้มตากันนะระวัง เดี๋ยวเสร็จแล้วไปตั้งแถวรอเลย
เพิ่มความขาวให้กับตัวเองนะคะ
ทำอะไรลูก มาร์กหน้า
ว่าไหมคะ
อ๋อไม่ล่ะลูก
วิธีการใช้นะคะ
หนีบดีๆนะลูกเอ้ย
เราก็สูงแท้
ต่อไปต่อไป จับเชือกให้เพื่อนนะครับอย่าปล่อยเชือกนะครับอย่าปล่อยเชือก
ไม่ใช่ไปทำขนมให้คุณบุญทำขนมนี่อะไรนี่
ดีให้เสียงดังหน่อย
โอเค โอเคนี่ ลิงที่เก่งปากกระเป๋าเลย
มาชุมนุมต่างบุญใจรักสมัครสมานรวมมิตร จิตชื่นบานสลาเลิงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ใช่แล้วครับ
สิ่งใดขวางกั้นเพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังตายจะสุดจะนี่คือสัญญาของเรา ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลา
โรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมจะเดินลูดล่วงทุกช่วงชัชวาลใช่ ใช่ ใช่ โย่ สุดยอดยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าลาก่อนลาก่อนลา ก่อน